ครับ อย่าเพิ่งเร่งให้นักกีฬาประสบความสำเร็จ เร็วโดยใช้วิธีการที่ผิดๆครับ เพราะว่าถ้าเริ่มต้นที่ผิดกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปมันก็ผิดครับ ตอนนี้ในนักกีฬาเยาวชนเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมจะมีคำถามจากท่านผู้ปกครองที่ถามผมมาประจำเลยว่าเวลาเราไปแข่งขันพาบุตรหลานพานักกีฬาเยาวชนไปแข่งขันเนี่ย แล้วเจอนักกีฬาประเภทหนึ่งที่เรียกว่า winning at all cost คือชัยชนะคือทุกอย่างตั้งแต่เป็นเยาวชนก็หาทางที่จะเอ่อเราเรียกว่ามีใช้แท็กติกโกงเขาบ้างอะไรบ้างเนี่ยฮะซึ่งซึ่งตรงนี้เราจะทำอย่างไรดีกับนักกีฬากลุ่มนี้ บอกเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรครับทำใจ เป็นหลักๆเลยนะเพราะอย่างนี้ครับในการแข่งขันกีฬาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าชัยชนะคือทุกอย่างเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้รับชัยชนะมาแต่ถ้าไม่ได้มาเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นความเสียหายของเขาซึ่งผู้ปกครองบางคนก็มีส่วนในการทำให้เกิดเรื่องแบบนี้โค้ชบางคนก็มีส่วนให้ เกิดเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าในนักกีฬาเยาวชนผมต้องบอกอย่างนี้ครับตรงๆกันเลยนะฮะการที่คุณประสบความสำเร็จตอนอายุสิบขวบสิบสองขวบสิบสามขวบสิบสี่ขวบเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณจะ เข้าไปสู่การเป็นท็อปของนักกีฬาระดับโลกหรือคุณจะติดทีมชาติในวันพรุ่งนี้นะครับ การพัฒนานักกีฬาเนี่ยเป็นการพัฒนาในระยะยาว ตามกฎแข็ง long term ครับ ดังนั้นนะครับในช่วงเด็กในช่วงประมาณช่วงแรกๆในการแข่งขันนักกีฬาเยาวชนนะครับท่านผู้ปกครองโค้ชที่ไปเจอกลุ่มพวกนี้นะฮะ ปล่อยเลยครับไม่ต้องไปสนใจให้เป็นอากาศไปเลยแล้วเราก็กลับมาปรับในพื้นฐานของเด็กเราเพราะว่าในช่วงเด็กๆ การ ที่เรียกว่าชนะไม่ได้แปลว่าเก่ง แพ้ไม่ได้แปลว่าห่วยนี่คือตรรกะที่มันวิบัติครับ นะครับเพราะนั้นอย่าทำตรรกะตรงนี้เพิ่มอีกเลยครับเพราะจริงๆแล้วในนักกีฬาเยาวชนในนักกีฬาเด็กเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือบางครั้งเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ย่อส่วนผมบอกเลยนะฮะเด็กไม่ใช่ผู้ใหญ่ย่อส่วนเด็กต้องการเวลาในการพัฒนาเด็กต้องการพื้นที่ในการพัฒนาครับในคอนเซปต์หลักๆอย่างที่บอกครับสามข้อนี้ครับ พัฒนาอะไรบ้างครับพัฒนาเรื่องของความมีคุณธรรมจริยธรรมน้ำใจนักกีฬาเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าคุณละเลยมาตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย พอคุณโตขึ้นคุณก็จะทำเหมือนเดิม นะครับทำเหมือนเดิมนะฮะแล้วผมจะบอกช่วงนี้ครับโซเชียลมันแรงคุณรับมือกับโซเชียลได้ไหมถ้าเกิดมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่มันถูกโพสต์ขึ้นมาว่าคุณไม่มีน้ำใจนักกีฬา เหตุการณ์เหล่านี้ครับ คุณจะต้องรับมือผู้ปกครองต้องรับมือโค้ชจะต้องรับมือ ซึ่งนี่คือเรื่องที่ เป็นปัญหาใหญ่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ใครจะทำแบบนี้กับท่านนะครับ ท่านปล่อยไปเลยแล้วท่านกลับมา back to the basic ซ้อมทักษะให้ดีๆนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงก่อนอายุ สิบสาม ปีเนี่ยบอกเลย ถ้าท่าน ปรับนักกีฬาให้มีเขาเรียกว่า growth mindset mindset ของการที่จะพัฒนานะครับ develop ไปเรื่อยๆครับอย่างเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีครับ ยกตัวอย่างเช่นนะฮะ สิ่งที่ผมได้ศึกษาอันนึงของของโปรจีนนะครับ โปรจีนเนี่ย ในช่วงเด็กๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นแชมป์มาตลอดนะฮะ เคยแพ้ แพ้ซ้ำๆแพ้บ่อยๆ เรียนรู้ครับ try and error นะครับ เรียนรู้ความผิดพลาด จนกระทั่งโปรจีนเนี่ยพัฒนาเข้าไปสู่ แอล พี จี เอ Tour ครับ แล้วเป็น top top ด้วยตัวนี้ฮะของระดับโลกด้วย เนี่ยครับคือตัวอย่างที่สำคัญครับ ดังนั้นผมบอกครับในช่วงนี้ครับ ไม่ว่าท่านไปแข่งกับใครเจออะไรมา back to the basic ครับทำทักษะตัวเองให้ดีครับ analyze ให้ได้ครับว่าแพ้เพราะอะไรชนะเพราะอะไร เพราะอย่างที่บอกครับ ชนะวันนี้คุณไม่ได้เป็น top ของโลกในวันพรุ่งนี้หรอกครับ เพราะว่ากฎ สิบ ปีเนี่ยมันมีอยู่จริง ถ้าท่านเริ่ม เริ่มฝึกซ้อมนักกีฬาคนคนนี้นะครับ ในอายุ แปด ขวบ ถ้าเขาจะประสบความสำเร็จจริง ๆ หรือ top จริง ๆ เนี่ยนะฮะ ขึ้นไปสู่ตามทฤษฎี L-Track เนี่ย สิบแปด ปีครับ ถึงจะเห็น ผลที่ชัดเจนครับ ช่วง สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เริ่มเห็นออกดอกผลครับ แต่ สิบแปด สิบ ปีตามเป๊ะเนี่ย ออกดอก ออกผลชัดเจนแน่นอนครับ ดังนั้นครับ อย่าเพิ่งเร่งให้นักกีฬาประสบความสำเร็จ เร็วโดยใช้วิธีการที่ผิดๆครับ เพราะว่าถ้าเริ่มต้นที่ผิดกลัดกระดุมเม็ดแรกผิด เม็ดต่อไปมันก็ผิดครับ และนักกีฬาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเป็นแชมป์เร็ว แล้วผลักดันต่อไม่ได้นะครับ แล้วเขาจะต้องแบกชื่อเสียงกับการเป็นเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งตลอด นักกีฬาก็เครียด ผู้ปกครองบางทีก็เครียดด้วยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผู้ปกครองก็เอาสิ่งที่ลูกได้นะครับ นักกีฬาท่านได้เนี่ยเอาไปคุยกับคนอื่น เอาไปคุยคนอื่นว่าลูกฉันเก่งนู่นนี่นั่น ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเด็กรุ่นนี้ครับ อาจจะแค่เล่นกีฬาให้สนุกอยากสนุกครับ แต่คนที่ทำให้กดดัน คือท่านหรือเปล่า อันนี้อยากฝากเอาไปคิดดูครับ ซึ่งวันนี้เองนะครับอย่างที่บอกคือ ประเด็นหลายประเด็นที่มันเข้ามาเนี่ย ผมพบแล้วต้องต้องตอบคำถามพวกนี้ครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ เรามาเริ่มต้นในการกลัดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้องดีกว่าครับชัยชนะวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ แต่ไม่ใช่เวลาระยะยาวตามหลักการของ L-Track หรือ Long Term Athlete Development โดยเฉพาะใช้ด้านจิตวิทยาการกีฬาในการสร้างกรอบ mindset ให้ถูกตั้งแต่แรก สร้างแรงจูงใจ สร้างเป้าหมายแท้จริงให้นักกีฬา จากนั้นกระตุ้นแรงจูงใจให้เกิดขึ้น กระตุ้นแรงจูงใจภายในให้นักกีฬาเกิดขึ้น และขณะเดียวกันใช้ทักษะทางจิตวิทยาการกีฬาเข้าไปช่วยเขาเพื่อให้เขา จัดการกับความเครียดได้ ใช้ทักษะให้เต็มที่ มีสมาธิ มีสติ มีความมั่นใจ มีความเข้มแข็งในใจ และก็เล่นกีฬาได้เต็มศักยภาพ โดยเฉพาะผู้ปกครองมีส่วนสำคัญครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่นำมาฝากในวันนี้กับหนูสปอร์ตไซโคครับผม สวัสดีครับ